ช่วงเวลาทบทวนกับตัวเองเจ็ดเหรียญเคยไหมที่หลาย ๆ ครั้งคุณทำอะไรลงไปแล้วมานั่งคิดได้ว่าเออว่ะเราไม่น่าทำอะไรแบบนั้นเลยอย่ากล่าวโทษตัวเองไปเลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างคือประสบการณ์และก็ไม่จำเป็นต้องไปยึดติดอะไรเลยเริ่มต้นใหม่แล้วเราจะไม่ทำสิ่งที่พลาดไปซ้ำๆเพียงแค่ยิ้มและปล่อยไปเริ่มต้นใหม่นะสี่ถ้วยมีอะไรที่ต้องคิดมากมายไปหมดอย่าเสียเวลากับเรื่องเดิมๆหรือยึดติดจนมองไม่เห็นความจริงที่อยู่ตรงหน้าคุณมาไกลแค่ไหนแล้วตอนนี้ลองมองดูดีๆมาไกลแล้วนะไม่มีประโยชน์ที่จะเบื่อหรือกล่าวโทษบ่นเหมือนเคยมันทำให้เราวนลูปไปสู่เหตุการณ์เดิมๆต่อให้คุณมีโอกาสที่ดีอยู่ตรงหน้าแล้วคุณจะไม่สามารถมองเห็นมัน King of Swords ขอให้คุณเด็ดเดี่ยวและเอาจริงขอให้พระองค์ทรงเป็นกำลังหนุนให้คุณตามพระทัยของพระองค์ขอให้คุณกล้าหาญที่จะเริ่มทำสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ดีกับชีวิตของคุณเองและเมื่อคุณเคารพตนเองคนอื่นย่อมเคารพในตัวคุณ The Devil โปรดใช้ความลุ่มหลงของคุณในทางที่ถูกต้องจะส่งผลดีกับตัวคุณเองแปลเปลี่ยนให้เป็นพลังงานในการลงมือทำฝันของคุณอย่าไปทางมืดเดินทางสว่างและระวังตัวขอให้เดินทางสว่างและระวังตัวเองให้ดีจากความคิดที่ไม่ส่งผลดีกับชีวิตของคุณเด็ดเดี่ยวมั่นคงไว้ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ Queen of Pentacles ฝันของคุณไม่ไกลเกินจริงใกล้เข้ามาแล้วขอให้คุณดูแลตัวเองให้ดีทั้งร่างกายและความรู้สึกและสิ่งที่คุณทำอยู่ทำต่อไปถ้ามันเป็นความสุขความฝันของคุณไม่ว่าอะไรก็ตามจะเป็นจริงครบถ้วนแล้วครับสำหรับสารในวันนี้ต้อนรับเดือนใหม่เดือนเก้ากันยายนก้าวใหม่ก้าวที่ถูกต้องก้าวที่ไปสู่ฝันของเราใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับ